ยินดีต้อนรับกลับสู่ KG Car Review วันนี้เราขอพักจากรีวิวรถยนต์สี่ล้อแล้ว พาคุณมาสู่โลกแห่งปีกและอานุภาพ เรากำลังพูดถึงเครื่องบินขับไล่ในตำนานอย่าง F ห้า E Tiger สอง Jet ที่ทั้งเพรียวบางเร็วแรง และยังคงเต็มไปด้วยสมรรถนะแม้ว่าจะผ่านมาหลายสิบปีตั้งแต่ขึ้นบินครั้งแรก เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเราจะพาคุณไปรู้จักกับทุกแง่มุมของ F ห้า E ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกไปจนถึงห้องนักบิน สมรรถนะ และราคาหากคุณคิดจะมีไว้ในครอบครอง เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอก F ห้า E เป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดกระทัดรัดปลายจมูกแหลมคมบ่งบอกถึงความคล่องแคล่ว ตัวลำดูสะอาดตาลู่ลงเหมือนถูกออกแบบมาให้พุ่งผ่านอากาศเหมือนขีปนาวุธตัวลำยาวประมาณ สี่สิบแปด ฟุต และมีความกว้างของปีกไม่ถึง ยี่สิบเจ็ด ฟุตแม้มันจะไม่ได้ใหญ่โตแบบเจ็ตยุคใหม่ แต่นั่นแหละคือเสน่ห์ของมันน้ำหนักเบาคล่องตัวและไม่เทอะทะแบบเครื่องบินขับไล่มัลติโรเจนใหม่ เครื่องยนต์คู่ถูกติดตั้งชิดกันที่ท้ายลำให้รูปร่างที่ดูทรงพลังเมื่อมองจากด้านหลังและแผนหางตั้งคู่ก็ยิ่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดุดันแบบนักล่าอย่างแท้จริง ตัวเครื่องมักทาด้วยลายของกองทัพอากาศสหรัฐ หรือบางรุ่นก็ใช้ลายพรางขึ้นอยู่กับประเทศที่ใช้งานเจ็ตลำนี้ถูกใช้งานในกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลก และไม่ยากเลยที่จะเข้าใจว่าทำไมมันเชื่อถือได้เรียบง่าย และออกแบบ ให้ดูแลรักษาได้ง่าย ซึ่งนั่นคือหนึ่งในเหตุผลหลักที่มันยังคงบินอยู่ในกองทัพบางประเทศจนถึงทุกวันนี้ช่องลมรับอากาศเป็นสี่เหลี่ยมติดอยู่ด้านข้างลำตัวหลังห้องนักบินทำหน้าที่ป้อนอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์ เจ แปดสิบห้า ของ General Electric ทั้งสองตัว ตอนนี้ลองมองเข้าไปในห้องนักบินกัน ขอบอกเลยว่านี่ไม่ใช่ห้องนักบินไฮเทคแบบ F สามสิบห้า ที่เต็มไปด้วยจอสัมผัสระบบ F L Y by W I I E อะไรแบบนั้น F ห้า E มีความเป็นอนาล็อกสุดๆ ห้องนักบินแคบกระชับใช้งานง่ายถูกออกแบบมาให้ทุกอย่างอยู่ในระยะที่นักบินเอื้อมถึงได้รวดเร็วมีคันบังคับอยู่ตรงกลางมาตรวัดแบบเข็มจริงสวิตช์แบบแมนนวลไม่มีระบบอัตโนมัติหวือหวาแต่นั่นแหละคือเสน่ห์มันคือเจ็ตที่ให้นักบินได้ควบคุมอย่างแท้จริง และนั่นคือเหตุผลที่มันถูกใช้เป็นเครื่องบินฝึกนักบินขับไล่ในหลายประเทศมุมมองจากห้องนักบินก็กว้างและชัด ดัดเจนด้วยหลังคาแบบฟองสบู่ทำให้มองเห็นได้รอบทิศทาง มาที่เรื่องของสมรรถนะ F ห้า อี คือเจ็ตความเร็วสูงขนาดแท้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต เจ แปดสิบห้า จี ยี่สิบเอ็ด บี สองตัวแต่ละตัวให้แรงขับประมาณ ห้าพัน ปอนด์เมื่อใช้เทอร์โบเนด้วยขนาดที่เล็ก และน้ำหนักเบาเจ็ตลำนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง Mach หนึ่งจุดหก หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไมล์ต่อชั่วโมงมันไต่ระดับได้เร็วหมุนตัวได้คล่องแคล่ว และเหมาะกับการรบระยะประชิดแบบ dogfight สุดๆ ถึงมันจะไม่ใช่เครื่องบินล่องหน หรือมีระบบขีปนาวุธระยะไกลแต่นี่แหละคือนักล่าตัวจริงในภารกิจฝึกซ้อมมันมักถูกใช้เป็นฝ่ายตรงข้ามเพื่อจำลองเครื่องบิน รัสเซียอย่างมิก ยี่สิบเอ็ด เพราะมันคล่องตัวและเบาเหมือนกัน ในด้านอาวุธ F ห้า อี ไม่ได้มาเล่นๆติดปืนใหญ่ เอ็ม สามสิบเก้า ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร สองกระบอกที่จมูก และสามารถติดตั้งระเบิด หรือขีปนาวุธหลากหลายรวมถึง เก้าสิบเอ็ด ที่ปลายปีกขึ้นอยู่กับภารกิจว่าต้องการรบอากาศสู่อากาศ หรือโจมตีภาคพื้นดินเจ็ตลำนี้ก็รับมือได้ดีในระดับหนึ่ง ถึงจะไม่แรงเท่ารุ่นใหม่แต่ก็ยังน่าเกรงขามในสนามรบ มาถึงเรื่องราคาตอนที่ผลิตใหม่ๆ F ห้า อี มีต้นทุนต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากในยุคนั้นเมื่อเทียบกับเจ็ตขับไล่รุ่นอื่นๆ ถ้าปรับตามเงินเฟ้อก็ประมาณ สิบถึงสิบสอง ล้านดอลลาร์ในปัจจุบันฟังดูยังถูกมาก ถ้าเทียบกับ F สิบหก ที่อาจสูงเกิน สี่สิบ ล้านดอลลาร์ โดยไม่รวมระบบพิเศษที่สั่งเพิ่มอีกหลายล้าน เพราะแบบนี้หลายประเทศจึงเลือก F ห้า อี เป็นตัวเลือกหลัก ราคาดีดูแลง่ายสมรรถนะเยี่ยม แต่ถ้าคุณหวังจะซื้อมาไว้เองล่ะก็คงยากนิดหนึ่ง เพราะเครื่องเหล่านี้เป็นทรัพย์สินของรัฐ และแม้แต่เครื่องที่ปลดประจำการแล้ว ก็ยังถูกควบคุมอย่างเข้มงวดแต่ก็น่าสนุกดีถ้าจะจินตนาการว่ามีไว้บินเล่น ถ้าคุณมีใบอนุญาตนักบินกับเงินอีกไม่กี่ล้านบางทีอาจหาเครื่องแนวทดลองที่ใกล้เคียงมาไว้ใช้เองได้ โดยสรุป F ห้า E Tiger สอง คือเจ็ตขับไล่ที่ผสานฟังก์ชัน เข้ากับสไตล์ได้อย่างลงตัวมันเร็วมันทน และมันดูเท่สุดๆ แม้เทียบกับเครื่องรุ่นใหม่ หากคุณเป็นคนชอบประวัติศาสตร์การบินอุปกรณ์ทางทหารหรือแค่ชอบเครื่องจักรที่ดูดีและแรง F ห้า E คือชื่อที่คุณไม่ควรมองข้าม แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้ากับ KG Car Review ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณอยากเห็นเครื่องบินหรือรถอะไรต่อไปสำหรับวันนี้ ขอให้คุณบินสูงไปเร็วและอย่าหยุดสำรวจท้องฟ้า